มีเรื่องอีหยังวะของคนเขมรมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังกันอีกแล้วนะครับพอล่าสุดรัฐบาลเขมรมีแผนที่จะเอาตุ่มน้ำมาวางไว้ตามสถานที่ต่างๆเพื่อที่จะให้คนกัมพูชาตักน้ำเอามาเล่นกันนะครับโอ้ my god ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะมาพบกันอีกแล้วกับช่องของนะหัวงอกคนนี้คนเดิม ในคลิปนี้นะครับนะก็จะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูเชียมาเล่ากับทุกๆคนฟังกันอีกแล้วแต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนะกันคนละหนึ่งทีด้วยนะจ๊ะน่าจะได้มีกำลังใจกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาในทุกๆวันนะครับช่วงนี้ก็มาแบบรัวๆเลยนะเวลาประมาณสักตีห้าสิบห้านาทีนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยล่ะ ส่วนสำหรับเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้ก็คืออย่างที่รู้ๆกันนะครับณปัจจุบันนี้คนเขมรก็เริ่มมีการเล่นสงกรานต์กันแล้วทั้งๆที่ทางรัฐบาลเขมรก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าให้เล่นอย่าง Official เพียงแค่ สามถึงสี่ วันเท่านั้นแต่ว่าจะเป็นแต่ละจังหวัดที่กัมพูชาเขาจะจัดกันเองนะครับบางจังหวัดก็จัดสามวันหรือบางจังหวัดก็จะจัดสี่วันแต่ณปัจจุบันนี้ที่กรุงพนมเปญในตอนนี้วัยรุ่นเขมรก็ไม่รอให้ถึงวันที่สิบสองแล้วนะครับก็จัดหนักกันตั้งแต่วันที่หนึ่ง ที่ผ่านมาแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าเอาวัฒนธรรมจากไทยไปหรือเปล่าเพราะขณะที่ไทยมีการประกาศออกมาว่าให้เล่นตั้งแต่วันที่หนึ่งแต่ณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีใครออกมาเล่นสาดน้ำกันนะครับแต่ก็จะมีบ้างที่เป็นงานรื่นเริงแต่ว่าจะจัดในบริเวณห้างหรือว่าเป็นสถานที่ปิดส่วนมากนะครับอันนี้คืออัปเดตล่าสุดเมื่อวานที่น้าเนี่ยเริ่มหาข้อมูลดูแล้วนะครับแต่ก็ไม่ใช่งานใหญ่โตอะไรจะเป็นเพียงแค่แคมเปญเล็กๆตามห้าง อย่างไรก็ตามล่าสุดมันมีเรื่องแปลกของคนเขมรเกิดขึ้นอีกหนึ่งอย่างเพราะมีการประกาศจากทางรัฐบาลเขมรนะครับว่าพอถึงเทศกาลสาดน้ำครั้งนี้ พวกเขาห้ามเล่นอะไรที่มันแผลงๆรุนแรงไม่ว่าจะเป็นการปาน้ำการใช้ปืนฉีดน้ำการใช้แป้ง หรือว่าการกระทำอะไรใดๆที่เป็นอันตรายนะครับพวกนี้ห้ามโดยเด็ดขาด แล้วถ้าจะถามว่าอ้าวแล้วจะเล่นน้ำกันยังไงล่ะคือมันมีสื่อที่ชื่อว่าหกสิบบัตนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่า เดี๋ยวทางรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยเขาจะมีการเอาตุ่มน้ำ มาวางไว้ตามถนนหนทางที่เป็นถนนสายที่เป็นเมนหลักในการเล่นสาดน้ำของพวกเขา ซึ่งลักษณะนี้เนี่ยมันก็จะเป็นไปตามหลักวัฒนธรรมเก่าแก่ของเขมร เพราะเท่าที่น้าหาข้อมูลเห็นบอกว่าปีก่อนๆรัฐบาลกัมพูชาก็ใช้วิธีนี้นะครับก็คือจำกัดให้คนเล่นอยู่ในบริเวณที่จำกัด ว่าจะเล่นถนนเส้นไหนแล้วก็จะเอาตุ่มน้ำเนี่ยไปวางไว้นะครับ ซึ่งเห็นบอกว่าการจัดกิจกรรมแบบนี้เนี่ยมันจัดกันมายาวตั้งแต่ปี สองพัน ยี่สิบ แต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยดูเหมือนกับว่าคนเขมรจะไม่ค่อยชอบกับการตักน้ำจากตุ่มมาราดกันสักเท่าไหร่นะครับเปลี่ยนไปเล่นอะไรที่มันเป็นวัฒนธรรมใหม่ๆเช่นพวกปะแป้งปืนฉีดน้ำเพราะตอนนี้เนี่ยปืนฉีดน้ำมันกำลังมาเลยนะครับแต่ก็มีกฎหมายออกมาแล้วว่าห้ามใช้ปืนฉีดน้ำ ไม่รู้ว่ากฎหมายฉบับนี้จะบังคับได้หรือเปล่านะแถมแค่นั้นไม่พอทางสื่อรวมถึงคนเขมรหลายต่อหลายคนก็ได้ออกมาเรียกร้องนะครับว่า ไม่ควรที่จะมาจัดเตรียมพวกตุ่มอะไรให้มันมากเรื่องมากความเพราะอยากจะสาดน้ำกันแบบที่ตัวเองนั้นต้องการถ้าหากจะมามัวเอาน้ำจากตุ่มเนี่ยมันจะไปสนุกอะไรประมาณนี้นะครับก็เกิดเป็นการถกเถียงกันเองระหว่างคนเขมรด้วยกันเองซะอย่างนั้น ทีนี้เรามาฟังความคิดเห็นเต็มๆของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่ทางรัฐบาลกำลังจะเอาตุ่มน้ำ มาวางไว้ให้คนเขมรเนี่ยเล่นสงกรานต์กันนะครับพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าผมชอบนะอะไรแบบนี้ผมสนับสนุนคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนเด็กๆก็เคยเล่นโอ่งน้ำกันแบบนี้นี่แหละแล้วก็มีดอกไม้มาโปรยข้างทางมีความสนุกสนานมากๆไม่เหมือนตอนนี้ทำไมมันถึงได้เลอะเทอะขนาดนั้นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงเล่นกันแบบนั้นมีมานานมากๆแล้วแต่คนสมัยนี้เล่นกันแบบผิดๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสนับสนุนตุ่มน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากลัวว่าผู้สาวจะไปฉี่ใส่ตุ่มนะสิ ซึ่งจากคอมเมนต์ตะกี้ก็มีคนเขมรมาเม้นตอบด้วยนะครับเขาบอกว่า ก่อนที่จะพูดถึงผู้หญิงแบบนั้นควรควรที่จะคิดก่อนเม้นให้ร้ายผู้หญิงแบบนั้นมันจะดูไม่ดีนะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมก็อยากจะรักษาวัฒนธรรมเก่าแก่ของเขมรเหมือนกันนะแต่ในตอนนี้สิ่งที่เห็นคืออะไรล่ะจูบกันไปทั่วเดินไปเดินมาก็คอยปะแป้งแต่กับผู้หญิงคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากจะให้คนรุ่นใหม่เรียนรู้การเล่นน้ำที่ถูกต้องเราใช้ขันตักน้ำจากตุ่มเล่นกันมาตั้งแต่สมัยโบราณมีการฉีดน้ำหอมลงในน้ำถ้าร้อนก็ใส่น้ำแข็งลงในตุ่มนั่นแหละเล่นกันแบบสุภาพแต่ดูสมัยนี้เล่นกันแบบเลอะเทอะน้ำอะไรก็เอามาเล่นแล้วยังมีการเล่นแป้งกันอีกนี่มันเป็นวัฒนธรรมของต่างชาติชัดๆคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพี่น้องชาวกัมพูชาต้องจำเอาไว้คนไทยฉลาดมากพวกเขามีความคิดที่จะเอาวัฒนธรรมของพวกเราไปเขาพยายามเอาปืนฉีดน้ำของพวกเขามาขายให้กับเราพยายามทำให้เราลืมวัฒนธรรมเก่าแก่ของเราแล้วพอเราลืมพวกเขานั่นแหละก็จะเอาไปขึ้นกับยูเนสโกคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงๆไม่ต้องเอาตุ่มน้ำมาวางก็ได้แค่หน้าบ้านมีถังน้ำวางไว้ให้เล่นแค่นี้ก็ดูเหมือนจะเป็นกิจกรรมเก่าแก่ของเขมรแล้วคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดีใจจริงๆเพราะการเล่นน้ำของเขมรมีมานานมากอยู่แล้วไม่ใช่เพิ่งมามีแต่สำหรับปืนฉีดน้ำเราไม่เคยมีอันนี้เราต้องยอมรับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดีใจกับคนขายโอ่งด้วยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมไม่สนับสนุนการสาดน้ำในทุกกรณีเขมรดั้งเดิมไม่มีแบบนี้พวกเรามักจะเล่นกันและเล่นกันไม่ใช่หรอไม่ว่าจะเป็นการชักเขย่อการเล่นซ่อนผ้าการโยนช้าง ทำไมถึงลืมการละเล่นเก่าๆของเราคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสนับสนุนเด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักตุ่มน้ำกันแล้วคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นทำไมไม่ใส่ภาชนะที่มันเล็กกว่านั้นล่ะจะเอาโอ่งอันใหญ่ขนาดนั้นมาตั้งไว้ทำไมมันมีประโยชน์อย่างไรจริงๆแจกพวกขวดน้ำหรือแก้วน้ำอะไรน่าจะดีกว่าคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมสนับสนุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องเล่นตุ่มแบบนั้นแหละหลีกเลี่ยงการใช้ปืนฉีดน้ำคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่แหละคือเขมรโบราณเราต้องมีตุ่มคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเป็นอะไรที่เสียเวลามากคิดได้ยังไงคนที่มีเงินเอาเงินไปซื้อปืนฉีดน้ำฉีดเล่นน่าจะดีกว่าคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่คือแผนของรัฐบาลที่จะต่อสู้กับปืนฉีดน้ำคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสนับสนุนแนวคิดนี้เขมรต้องไม่เล่นปืนฉีดน้ำนี่แหละคือสไตล์เขมรแท้ๆคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสนับสนุนใส่น้ำโอ่งแบบนี้แหละไม่มีอันตรายคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมปีใหม่ครั้งนี้ของเขมรมันดูวุ่นวายมากกว่าปีใหม่ครั้งก่อนๆคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพอถึงวันเทศกาลก็อย่าลืมส่งตำรวจมาจับคนที่เล่นปืนฉีดน้ำด้วยล่ะแล้วก็ไอ้พวกที่เอามาขาย อ่าหลักๆก็คอมเมนต์ของคนเขมรกันไปฟังประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็แทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่เห็นด้วยนะครับว่าควรที่จะเอาตุ่มน้ำมาวางแล้วก็มาตักน้ำเล่นกันนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีปัญหากับไอ้เจ้าปืนฉีดน้ำซะอย่างนั้นนะก็ยังไงแล้วแต่พวกเขาก็แล้วกันนะครับแต่ถ้าถามความคิดเห็นของน้าน้าค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าเดี๋ยวพอถึงวันจริงๆเนี่ย ปืนฉีดน้ำน่าจะเดินถือกันให้ควักนะครับแล้วก็ คิดอีกมุมนึงเนี่ยเอาตุ่มน้ำไปวางแบบนั้นแล้วถ้าคนมันเยอะมากๆคนมันจะเข้าไปตักน้ำกันได้ยังไงอันนี้ก็ยังคงสงสัยอยู่นะ แล้วน้ำที่เอามาใส่ตุ่มเนี่ยมันจะมีมากเพียงพอหรือเปล่าเพราะดูจากตุ่มแล้วเนี่ยตุ่มมันใหญ่เหมือนกันนะครับไอ้ท่อ พี วี ซี ที่ส่งน้ำมันก็เล็กนิดเดียว ท่อเนี่ยก็ต่อทุกตุ่มด้วยคือเอาตรงๆถ้าหากไอ้ตุ่มน้ำแรกมันยังไม่เต็ม แล้วตักเล่นกันก่อนเนี่ยก็อย่าหวังเลยนะครับว่าน้ำเนี่ยมันจะส่งไปถึงตุ่มอื่นๆนะครับอันนี้แค่หลักฟิสิกส์ง่ายๆนะถ้าหากต่อแบบนี้ ตุ่มสุดท้ายเนี่ยคงจะไม่มีน้ำไปถึงแน่นอนนะครับอันนี้ก็ดูเอาจากที่เขาออกแบบเอาไว้นะครับอย่างไรก็ตามก็คงจะต้องปล่อยให้พวกเขาทำกันไปนะครับเพราะมันก็เป็นเรื่องของประเทศเขานะนะก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับทุกๆคนฟังให้มันเป็นความรู้กันละกัน เดี๋ยวถ้าใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ให้นาทราบด้วยกันละกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของนาแล้วถ้าชอบอย่าลืมฝากกดตุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับนาในการทำคลิปด้วยนะจ๊ะใครกดแล้วก็กราบขอบพระคุณมาก และสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับเดินทางไปทำงานโดยสวัสดิภาพกันทุกคนนะจ๊ะ